ตำนานสาริกาลิ้นทอง เป็นหนึ่งในตำนานและความเชื่อที่สืบทอดมาแต่โบราณของไทย โดยเฉพาะในสายเวทมนต์ คาถา และไสยศาสตร์ ที่เชื่อกันว่า สาริกาลิ้นทอง คือของวิเศษหรือเครื่องรางที่ให้พลังด้านเมตตามหานิยม พูดจาเป็นเสน่ห์ มีคนรักคนเมตตา ฟังแล้วหลงใหล เชื่อฟังและเชื่อถือ ตำนานของสาริกาลิ้นทอง ในอดีตกาลเล่ากันว่า มีนกชนิดหนึ่งชื่อว่า นกสาริกา เป็นนกที่พูดได้ และมีเสียงไพเราะอย่างน่าอัศจรรย์ นกสาริกามีความสามารถในการล่อหลอกสัตว์ป่าและมนุษย์ด้วยคำพูดที่หวานหู บ้างว่ามันคือสัตว์วิเศษในป่าใหญ่ ที่มีวิญญาณเป็นเทวดาจุติลงมา จึงมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดแล้วคนหลงใหล ต่อมามีฤาษีผู้หนึ่งชื่อว่าฤาษีสุกัน ท่านมีวิชาคาถาอาคมแก่กล้า ได้พบเห็นนกสาริกาในป่า ท่านจึงทำการเพ่งจิตและภาวนา เพื่อเรียนรู้วาจาแห่งนกสาริกา และสามารถดึงพลังของนกนั้นมารวมไว้ในลิ้นทอง ซึ่งหมายถึงการพูดจาอย่างมีวาทศิลป์ เย้ายวน จนคนฟังเคลิบเคลิ้ม ฤาษีได้สร้างเครื่องรางสาริกาลิ้นทอง โดยใช้ไม้จากป่าศักดิ์สิทธิ์ เช่น ไม้รักซ้อน ไม้พญางิ้วดำ แกะเป็นรูปนกสาริกา แล้วปลุกเสกด้วยมนต์สาริกา และลงคาถาสาริกาลิ้นทองไว้ เชื่อว่าหากใครพกพาไว้ จะพูดอะไรคนก็จะหลงใหล พูดอะไรก็มีเสน่ห์ ความเชื่อในเครื่องรางสาริกาลิ้นทอง คนโบราณเชื่อว่า พ่อค้าแม่ขายนิยมใช้สาริกาลิ้นทอง เพราะช่วยเรียกลูกค้า พูดอะไรคนก็อยากซื้อของ คนทำงานบริการ พูดจาเจรจา นักการเมือง นักพูด ใช้เพื่อให้มีคนเชื่อถือและหลงรัก ต้องท่องคาถาสาริกาลิ้นทองควบคู่ไปด้วย เช่น พุทโธสาริกาลิ้นทอง เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ มหาละลวย หรือคาถายาวที่ลงในผ้ายันต์หรือตะกรุด ข้อควรระวัง ห้ามใช้ในทางที่ผิดศีลธรรม เช่น ล่อลวงคนไปทำร้าย หรือหลอกลวงเพื่อผลประโยชน์ตนเอง ผู้ใช้ควรมีศีล มีธรรม จะส่งผลแรงยิ่งขึ้น สรุป สาริกาลิ้นทองจึงเป็นทั้งตำนานและเครื่องรางที่สะท้อนความเชื่อในพลังของคำพูด และเสน่ห์ของวาจาในวัฒนธรรมไทย เป็นสิ่งเตือนใจว่า การพูดอย่างสุภาพ อ่อนโยน มีเมตตา จะเป็นสิ่งนำพาโอกาสดีมาสู่ชีวิตเรา